แต่มีอีกเรื่องหนึ่งค่ะดิฉันอยากจะชวนคุณผู้ชมมาคุยกันต่ออันนี้คงจะเป็นมหากาพย์เรื่องยาวอยู่พอสมควรเรื่องปากท้องของเราเนี่ยแหละค่ะสัปดาห์นี้เงินเดือนออกนะคะแต่ไม่แน่ใจว่าเงินที่ได้มาเนี่ยจะใช้ไปได้พอเดือนหรือเปล่าเหลืออีกไม่กี่วันค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ชมจะต้องปรับตัวใหม่แล้วกับราคาสินค้าและบริการที่คาดว่าคงจะตบเท้าขึ้นมาปรับขึ้นราคาตามน้ำมันในตลาดโลกค่ะถ้าเราย้อนกลับไปดูมาตรการที่รัฐช่วยเหลืออย่างคนละครึ่งเฟสสี่ หนึ่งพันสองร้อย บาทคุณผู้ชมใช้หมดไปหรือยังคะจะหมดอายุสามสิบเมษายนนี้แล้วหนึ่งพฤษภาคมนี้ยังไม่ชัดว่าจะต่ออายุหรือไม่นี่เป็นรอยต่อพอดีค่ะเรื่องของค่าครองชีพกับเรื่องของค่าน้ำมันนั่นก็คงจะหมายถึงคุณผู้ชมต้องเปิดกระเป๋าเงินแบกรับภาระค่าครองชีพที่จะพุ่งขึ้นแล้วนะคะราคาน้ำมันที่เราต้องแบกรับแน่ๆสำหรับดีเซลอาจจะไม่ต่ำกว่าลิตรละ สี่ถึงห้า บาทค่ะเอาละค่ะมาไล่เรียงกันดูนะคะตอนนี้แนวโน้มราคาน้ำมันในตลาดโลกเนี่ยมันทรงๆอยู่คุณผู้ชมจะอยู่ที่ราวๆหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลคือถ้าปล่อยไปตามราคาตลาดเนี่ยราคาดีเซลจะอยู่ที่สี่สิบเอ็ดบาทกว่าๆต่อลิตรแล้วนะคะสำหรับวันนี้แต่รัฐทราบดีค่ะว่าถ้าปล่อยไปเลยเนี่ยคนเดือดร้อนหนักแน่ๆทางออกที่จะหยิบมาให้ในการบรรเทาทุกข์ก็คือปรับขึ้นแบบขั้นบันไดค่ะช่วยๆกันก่อนแบบคนละครึ่งด้วยอันนี้คนละครึ่งของจริงนะคะเพราะถ้าราคาน้ำมันดีเซลในตลาดโลกยกตัวอย่างอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลค่ะ ราคาขายปลีกในประเทศเนี่ยจริงๆจะไปอยู่ที่สามสิบแปดบาทนะคุณผู้ชมส่วนเกินที่รัฐเขาจะช่วยเขาจะคิดแบบนี้ค่ะเอาสามสิบซึ่งเป็นราคาตรึงในปัจจุบันเนี่ยไปลบกับราคาจริงมันก็จะมีส่วนเกินอยู่ที่แปดบาทอย่างที่ดิฉันบอกว่ารัฐเนี่ยใช้คนละครึ่งค่ะสี่ สี่คุณผู้ชมเอาไปสี่บาทรัฐแบกไปสี่บาทนั่นทำให้ราคาขายปลีกจริงๆของดีเซลถ้าอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าเหรียญต่อบาร์เรลเนี่ยราคาขายปลีกในประเทศจะอยู่ที่สามสิบสี่บาทค่ะแต่ทีนี้เนี่ยมันจะไม่ใช่ดีดปึ้งไปที่สามสิบสี่บาทเลยนะคะคุณผู้ชมจากสามสิบบาทเพราะจะเป็นการทยอยปรับขึ้นค่ะเช่นจากสามสิบในปัจจุบันเนี่ยอาจจะไปอยู่ที่สามสิบสองบาทก่อนใช้เงินกองทุนน้ำมันเข้ามาช่วยเหลือแล้วก็ค่อยๆไต่บันไดไปที่ราคาสามสิบสี่บาทนะคะแต่ทีนี้กองทุนน้ำมันเนี่ยมีข้อจำกัดเรื่องของเงินอยู่สภาพคล่องค่ะตอนนี้ต้องลุ้นว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาทแรกที่จะไปกู้เนี่ยจะกู้ได้จากสถาบันการเงินไหนหรือว่าแหล่งทุนแหล่งไหนนะคะ ก็ทางผู้บริหารของกองทุนเนี่ยบอกว่าเดือนนี้เนี่ยชัดเจนแน่นอนว่าเงินจะมาจากไหนแต่ทีนี้อย่างที่ดิฉันบอกว่าราคาของดีเซลในปัจจุบันราคาจริงๆมันอยู่ที่ลิตรละสี่สิบเอ็ดบาทเศษๆแล้วค่ะเท่ากับว่าตอนนี้ส่วนเกินมันอยู่ที่สิบเอ็ดบาทกว่าหารสองก็คือฝ่ายละห้าบาทที่จะต้องแบกไปนั่นหมายความว่าราคาขายปลีกที่คุณผู้ชมอาจจะเจอสำหรับราคาน้ำมันดีเซลคงจะอยู่ที่ลิตรละสาม สิบห้าถึงสามสิบหก บาทในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะค่อยเป็นค่อยไปแต่สุดท้ายเราก็ไปเจอราคานี้อยู่ดีค่ะเอาละค่ะจากราคาน้ำมันสิ่งที่ต้องติดตามก็คือขนส่งสินค้าบริการขึ้นราคาแน่ๆค่ะตามที่ทางกลุ่มขนส่งเขาบอกเอาไว้ทางสภาอุตสาหกรรมเขาประเมินเอาไว้นะคะว่าต้นทุนราคาสินค้าจะกระทบอยู่ที่ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ จากการขึ้นค่าขนส่งที่ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะเพราะการขนส่งทางบกยังเป็นวิธีที่ไทยนิยมใช้อยู่นะคะรถบรรทุกส่วนใหญ่แม้ว่า ส่วนหนึ่งจะใช้ก๊าซเป็นพลังงานแต่ส่วนใหญ่ใช้ดีเซลค่ะต้นทุนในการขนส่งเนี่ยคุณผู้ชมทราบไหมประเทศไทยเนี่ยสูงมากนะคะอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยเฉลี่ยของทุกอุตสาหกรรมในประเทศอื่นๆเนี่ยเขาใช้ระบบเรือระบบรางค่ะก็เลยทำให้ต้นทุนการขนส่งเนี่ยมันเป็นเลขตัวเดียวนะคะถูกกว่าของไทยอย่างมากนี่ก็เป็นปัญหาหนึ่งซึ่งหลังจากนี้เนี่ยถ้าเป็นสินค้าที่ แข่งขันกันต่ำต้นทุนพวกนี้จะถูกผลักไปที่ประชาชนค่ะแต่ถ้าเป็นสินค้าที่ในตลาดแข่งขันกันสูงนะคะ เรื่องของการผลักภาระ ผู้ประกอบการจะทำได้ยากต้องแบกเอาไว้ส่วนหนึ่งค่ะแต่สิ่งที่น่ากังวลก็คือถ้าเป็นสินค้าควบคุมที่เขาขึ้นราคาไม่ได้แบบนี้ผู้ประกอบการจะไหวไหมเพราะต้องแบกต้นทุนไปเต็มๆนะคะ กองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยเพิ่งจะส่งสัญญาณทางเศรษฐกิจเป็นบทวิเคราะห์ จี ดี พี ภาพรวมในกลุ่มประเทศกำลังพัฒนาค่ะคาดการเอาไว้ว่าจะอยู่ที่ สี่จุดสี่ แต่เชื่อว่าเงินเฟ้อเนี่ยจะสร้างปัญหาในกลุ่มประเทศกำลังพัฒนาไปตลอดทั้งปีนี้ซึ่งไทยก็อยู่ในกลุ่มนี้ด้วยนะคะไทยเนี่ยเพิ่งจะเผชิญกับเงินเฟ้อสูงสุดในรอบ สิบสาม ปีค่ะคุณผู้ชมตัวเลขที่เพิ่งจะเปิดเผยออกมาในเดือนมีนาคมอยู่ที่ร้อยละ ห้าจุดเจ็ดสาม เงินเฟ้อก็คือค่าเงินถูกข้าวของแพงรายได้ประชาชนตอนนี้ก็ยังไม่ฟื้นค่ะหนี้สินครัวเรือนตอนนี้คิดเป็นร้อยละเก้าสิบต่อ จี ดี พี เท่ากับว่าคนไทยกำลังไม่มีเงินจะซื้อของคนละครึ่งเฟสที่ห้าเนี่ยกระทรวงการคลังยอมรับว่ามีข้อจำกัดเรื่องงบประมาณนะคะเงินกู้ ห้าแสนล้านตอนนี้เหลืออยู่ราวๆ เจ็ดหมื่น ล้านค่ะ ดิฉันยกตัวอย่างว่าถ้าสมมติกระทรวงการคลังเนี่ยจะเอามาให้คนที่อยู่ในโครงการที่มีอยู่กว่า ยี่สิบ ล้านคนคนละพันบาทก็คงต้องใช้เงินไม่ต่ำกว่า สองหมื่นหกพัน ล้านบาทไปแล้วนะคะนั่นหมายความว่าการจะกลับมาทำคนละครึ่งแบบเดิมเนี่ยมันเป็นเรื่องยากหนึ่งพฤษภาคมนี้กระทรวงการคลังคงจะยังไม่มีมาตรการอะไรออกมาช่วยเหลือได้ทันแน่ๆค่ะคุณผู้ชมคะเราผ่านโควิด สิบเก้า มา สองจะสาม ปีแล้วค่ะแผนระยะสั้นแบบนี้การอุดหนุนเงินให้ลดค่าใช้จ่ายช่วยเพิ่มกำลังซื้อเป็นสิ่งที่ควรทำในระยะสั้นแต่สิ่งที่เอกชนเขามองว่าจะแก้ปัญหากำลังซื้อถดถอยก็คือเมื่อรัฐเพิ่มเพดานหนี้สาธารณะไปอยู่ที่ร้อยละเจ็ดสิบแล้วก็ควรจะมีแผนระยะกลางสร้างการจ้างงานใหม่ๆให้เกิดขึ้นค่ะ แผนระยะยาวก็ควรจะได้เห็นอุตสาหกรรมใหม่ๆที่มาตอบโต้การ disruption ของโลก เช่น อุตสาหกรรมรถยนต์ที่เรามีรายได้เป็นกอบเป็นกำกันมานานกว่า สามสิบ ปี ตอนนี้เนี่ยมันมียานยนต์ไฟฟ้า คำถามก็คือแล้วรัฐบาลมีแผนที่จะปรับโครงสร้างเศรษฐกิจไปสู่เรื่องนี้สร้างงานใหม่ๆ สร้างสินค้าส่งออกใหม่ๆให้ชัดเจนได้หรือยังนะคะ คือถ้าทำได้แบบนี้เนี่ยภาคเอกชนเขาประเมินค่ะว่าการแก้ปัญหาหนี้ภาคครัวเรือนเนี่ยมันจะดีขึ้น รัฐไม่ต้องไปกู้เงินมาสร้างภาระทางการคลัง หาเงินมาแจกแบบไม่รู้จบ เพราะคนก็จะมีงานมีเงินรายได้เลี้ยงดูตัวเอง แต่ในขณะนี้ค่ะกำลังจะถึงวันแรงงานคุณผู้ชม ข้อเรียกร้องที่สำคัญของกลุ่มแรงงานก็คือเขาต้องการให้รัฐปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเพิ่มรายได้ให้กับพวกเขา สี่ร้อยเก้าสิบสอง บาทต่อวันนะคะ อ้างอิงไปถึงนโยบายของพลังประชารัฐล่ะค่ะ เคยหาเสียงเอาไว้ที่ สี่ร้อยยี่สิบห้า บาทต่อวัน แต่ไม่แน่ใจคุณผู้ชมคุณจิรชาตาเห็นหรือยังคะว่างานทั่วไปที่เป็นค่าจ้างขั้นต่ำ สี่ร้อยยี่สิบห้า บาท มันอยู่ทั่วประเทศแล้วหรือยังนะคะ
ค่ะ เรื่องของการแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือน เรื่องของความพยายามเพิ่มเงินในกระเป๋าของประชาชนเนี่ย เป็นแผนที่น่าจะต้องวางกันระยะยาว เพราะว่าหนี้มันไม่ได้แก้ง่ายๆ แต่ว่าหนี้ของรัฐบาลเองก็ต้องบริหารจัดการนะ อย่างน้อยๆตอนนี้เนี่ยคลังเขาวางแผนเฉพาะหน้า เรื่องของการบริหารจัดการหนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการถ้าจะกู้เพิ่มเนี่ยจะทำยังไง
ค่ะ
การแก้ไขปัญหาหนี้ที่เคยมีมา อยู่เดิมอยู่แล้วที่กู้มาช่วงโควิดกัน หนึ่งล้านห้าแสนล้านบาทเนี่ยจะจัดการยังไง อันนี้ก็เป็นปัญหาเฉพาะหน้าที่ยากจริงๆนะ
คือ พูดง่ายๆนะคะในทางเศรษฐศาสตร์ทั่วโลกเวลาที่โลกมันฟื้นตัวจากโควิด สิบเก้า เนี่ยช่วงที่ผ่านมารัฐก็ต้องอัดฉีดละค่ะก็ต้องกู้เงินกันมาแต่กู้มาแล้วสิ่งที่เอกชนเขาจับตาก็คือการใช้เม็ดเงินให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะคุณจิรชาตา
อืม จะใช้หนี้ยังไงอะคะ เดี๋ยววันนี้น่าจะดูคอรอมอนะว่าเขาจะมีมาตรการอะไรออกมากระตุ้นให้มีการจับจ่ายใช้สอยกันเพิ่มมากขึ้นได้นะคะ แต่ว่าคุณผู้